สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อบต ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตะที่สนามลีโอเชียงรายสเตเดียมเวลา 18 นาฬิกาของบ้านเรานะครับ โดยผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เป็นฝ่ายบุรีรัมย์ชนะไป 2 นัด และเสมอกันอีก 1 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของเชียงราย ชนะ 1 แพ้ 2 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับแบงคอก 2 ประตูต่อ 1 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของบุรีรัมย์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเสมอชลบุรี FC 2 ประตูต่อ 2 และในความพร้อมก่อนเกมของเชียงรายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใด ฟิตพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริงที่คาดว่าเชียงรายจะส่งลงในสนามในระบบ 3-4-2 ประกอบด้วยผู้รักษาประตู สลานนท์อนุอินทร์หลัง 3 ตัว บรรพกิจปามณี เดียโก้หลุยแลนดิส วิสโกฟิลิปโปวิส วิ่งแบ็คขวา มนตรีพรหมสวัสดิ์วิ่งแบ็คซ้าย สนุการทินจอม กลางคู่อธิคุณมีท่วม จอนาตาแวซูล่า ส่วนสามประสานศิวกรเตียตกุล ทัดดนัยใจหานและบินโลซิมา ในส่วนความพร้อมของบุรีรัมย์ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใด ฟิตปังพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าบุรีรัมย์จะส่งลงในสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูศิวลักษ์เทศสูงเนิน หลัง 4 ตัวรัตนากรไม่คามิ พันษาเหมวิบูลย์คิมมินฮยอกศศลักษ์ไหประโคน กลางคู่ธีรทรบุญมาทันพีระดลชำละสมี 3 ตัวลุก สุประชัยใจเด็ด โกลันเคาซิต นิโคลาคาโดโซ ส่วนหน้าเป้าหลอนซาน่าดุมบูยาและผลจากการวิเคราะห์ของเกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านเชียงรายจะมาในรูปแบบแพ็กกลางและหลังให้แน่น เน้นตั้งรับแล้วรอจังหวะสวนกลับเร็ว และในส่วนของบุรีรัมย์จะมาครองบอลบุกเจาะทั้งบอลทะลุช่องสลับริมเส้นบอลสั้นบอลยาวโจมตีแนวรับของเชียงราย ในทางด้านของเชียงรายนัดก่อนก็บุกไปแพ้ให้กับแบงคอกมาแบบน่าเสียดายทั้งๆที่พวกเขาทำประตูออกนำก่อนจากจุดโทษของบิลโลซิมาแต่พวกเขาก็มาเสียขบวนรบในช่วงครึ่งหลังจนถูกแบงคอกยิงแซงนำในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จนแพ้ไปในที่สุดทำให้เชียงรายยังคงรั้งที่ 5 ตามหลังทีมนำอย่างท่าเรือ 3 แต้ม ซึ่งก็ไม่ได้ถือว่าแย่สำหรับเชียงราย เกมนี้เชียงรายต้องทำศึกหนักอีกนัดด้วยการเปิดรับทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ที่ได้พักนักเตะในช่วงฟีฟ่าเดย์เหมือนพวกเขาจึงต้องเล่นด้วยสมาธิทั้ง 90 นาที หากหวังจะเก็บแต้มกับบุรีรัมย์ในนัดนี้อย่างน้อย 1 แต้ม และในส่วนของบุรีรัมย์นัดก่อนก็สะดุดเสมอชลบุรีที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนมาแบบชนิดที่โดนไล่ตีเสมอถึง 2 ครั้ง 2 คราว ชวดเก็บ 3 แต้มในบ้านของตัวเองอย่างเจ็บช้ำจนพวกเขาอดทำแต้มเท่ากับท่าเรือยังไงก็ดีระหว่างหยุดพักเบรกทีมชาติฟีฟ่าเดย์บุรีรัมย์ก็ได้พักร่างกายนักเตะไทยของทีมอย่างเต็มที่จากการไม่ปล่อยนักเตะไทยไปเล่นทีมชาติเลย จึงน่าจะทำให้นักเตะไทยฟิตเต็มถังและเรียนรู้แท็กติกโค้ชอย่างเต็มระบบ เพื่อเตรียมสำหรับเกมลีก AFC แชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาหวังจะคว้าแชมป์ให้ได้ ในส่วนนี้จึงตัดเรื่องสภาพร่างกายของทั้งสองทีมออกไปได้เลย เกมนี้จึงเชื่อว่าด้วยความที่ช่วงหลังทั้งสองทีมพบกันเมื่อไหร่ เชียงรายมักจะพลาดท่าให้กับบุรีรัมย์เสมอ ประกอบกับคุณภาพนักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์ที่ยังดูเหนือกว่า จึงน่าจะตัดสินผลชี้ขาดของเกมนี้ได้ นัดนี้จึงมองว่าบุรีรัมย์จะบุกมาเฉือนชนะเชียงรายไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ